ทะลุมาตรงนี้เออ อุ้ยตรงนู้นมันอะไรอ่ะ มันมันเป็นขาวๆโคลนๆอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนู้น โอเคลงเฮ้ยต้องลงล่างหรือเปล่าไอ้ฝั่งนู้นเหมือนแบบเป็นที่เก็บอะไรบางอย่างเลยอ่ะมันเรืองแสงซะด้วยสิอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อโอเค มามึงเสียบมาก่อนเลยเพื่อนอ้าวจะเสียบไม่เสียบอะครับ เออโอเคมีจังหวะเยอะอยู่อะเนี่ยปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ต้องขึ้นไปซ้ายมือเนาะโอเค ตรงรัวๆเลย โอ้โห อาณาจักรที่มืดมิด นึกว่าเรากำลังแบบโอ้โหเดี๋ยวนะ ตามหาแสงสว่างหรือเปล่า รีบลงไปเลยครับรีบลงไปเลยครับ โอ้ยโอ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้องมารอตรงนี้ก่อนหรือเปล่าพอเปิดมาอย่างนี้ก็โอเครถไฟก็มาครับ อย่างนี้นี่เอง อ่า จังหวะนี้ฮะจับดีๆเอ้ยมันมาแล้วอุ้ยเกือบโดนหัวกูแล้วโอเค อือมารอตรงนี้ก่อนปึ๊บแล้วก็ลงครับลงไปเออสวย โอเคเฮ้ยตรงนู้นต้องลงไปนู้นเออมาเดี๋ยวไฟมาอีกรอบนึง ปูนปูนเรียบร้อยครับผมมาลงยาวๆเจอ โอเค ตรงนู้นมีให้เกาะรอดแล้วกูมาอุ้ย ยังไม่พ้นอีกเหรอลงพร้อมรถไฟได้เลยไหมครับลงมาเลยเนาะโอเคโดดลงไปอึ๊บจะอุ้ยโอ้ยมัน jump scare โดยใช้เสียงว่ะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถรถไฟมันจะมาอีกแล้วเนี่ย ใช่เปล่าวะเอ้ยนี่มาทางรถไฟมานี่ว่าต้องรีบลงข้างล่างเฮ้ยนั่งเฮ้ยจะเปื่อจูหูเกือบไปแล้วไงเราโอ้โห หวาดเสียวเลย อู้ดีนะเรายังจำได้ว่ากดตัวย่อกดกดกดตัวไหน เออโอเครีบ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 ไปรีบไปเลยเดี๋ยวรถไฟมาอีกแน่เลยเนี่ย โอเคย่อแล้วก็เดินไปด้วยครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เอ๊ะมันต้องอย่างนั้นมาเอ๊บ โอเค จับดึงมาด้วยครับเอาไปด้วยน่าจะต้องได้ใช้แหละ รถไฟก็จะมาแล้วดึงไปก่อนเออชืบอาจะอ้าวเดี๋ยวไม่ได้หรอต้องกลับไปดันแบบนี้เออดันข้างหลังถึงจะมา เออโอเครีบไปเลยครับเออ แล้วมันจะต้องได้ใช้แหละเอ้ยจะอ่าเดี๋ยวปึ๊บเกาะดึงมาอ๋อดูเดียว เอาไปไว้ข้างบนฝั่งนู้นเอ้ยฝั่งนู้นจะได้ปีนได้นี่รอให้รถไฟไปก่อนครับอ่าเราก็รีบไปเลยนี่แหละสวยๆเร็วๆเลยจำเอาจำเอาฮะ ทำเวลามันต้องทำเวลาแล้ว อุ้ยมาเรียบร้อยโอเค โอ้โห มันน่ากลัวหวาดเสียวซะเหลือเกินครับพี่จะเอาเฮ้ยเอาจะเอาลงมาล่างเหรอ โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทางนี้ทางทางรถไฟมาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ใช่หรือเปล่าไม่มั้งไม่ไม่ใช่เฮ้ยลงมาปุ๊บ โอเค ไม่มีไม่มีเนาะโอเคหลอนไปเองฮะโอ้ย หลอนรถไฟแล้วตอนนี้มา ลงมาข้างล่างโอเค ซ้ายทีขวาที เรียบร้อยเจอ เจอฝา เปิดฝา อึบดึงขึ้นไป อึบอือ พยายามเข้าเออนั่นแหละเออออกแรงหน่อยมึงเออเจ๊อีกหนึ่งเออ ลงไปเออเจอเฮ้ยอะไรอ้าวกระโดดฟึบสงสัยเราเมื่อกี้รีบเกินไปครับเราต้องรออุ้ยนี่มาแล้วอู้ อย่างนี้ดิเองกระโถเฮ้ยอะไรอะไรอะไรนั่งนั่งหรือเปล่านั่งโอเคนั่งครับเดี๋ยวหัวโขก เฮ้ย เพลงมันระทึกเฉยเลย หือ นึกถึงแอนิเมชันฝรั่งเลยว่ะ แบบเพลงระทึกระทึกดูดูมันคลาสสิกดีว่ะผมชอบว่ะ มาครับ นี่เรากำลังเล่น Tom and Jerry หรือเปล่าฮะโอ้โหนี่มันได้บรรยากาศแบบธีมแบบพวกแบบการ์ตูนแอนิเมชันฝรั่งจัดๆนะครับผม มา ดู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 โอ้โหโจ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันขึ้นได้มันไม่ชน เผลอเลยตอนนี้ มาเกาะให้แน่นเกาะให้แน่นเลยนั่งรอ เอ้ยถ้ายืนอยู่หัวโขกได้เนี่ยเนี่ย เออโอ้ยชอบดนตรีว่ะ ปึ๊บนี่อ๋อสวยงามไม่ได้แดกบอกเลย โอ้โหข้างหน้าบอลลูนเพียบเลยครับ รถไฟจอดเหรอ อ้าว ถึงสถานีแล้วเหรอครับ หรือยังไงอ่ะมันชะลอเว้ยเฮ้ย หรือเราต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่มั้งเอ้ยต้องลงไปข้างล่างเออเออ ลงหรือขึ้นวะ เออไม่รู้ว่าขึ้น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 ลองลองขึ้นดูซิมันน่าจะขึ้นมั้งก็ได้เอาชิบหายแล้วกูไม่ได้ว่ะตกขบวนฮัลโหลโอ้โหเล่นใหม่เลยกู what the fuck ล่วงลงไปใจ มาครับผมรอบนี้เราจะไม่พลาดรอบที่แล้วรถไฟเราตกขบวนครับอือนั่งผิดสายไง โอ้โหหมอกเต็มเลย มาทางนี้เราเรียนรู้เรียนรู้ฮะอ่ะ อือต่ออีกหนึ่งขบวนครับผม รถไฟสายสอง กำลังจะพาท่านส่งไปถึงธนีชุย เอออะไรเออเจออะไรกระโดดเหรอฮึบปุ๊บเออเอ้ยจะโดดสองรอบเออมาสวย เออจะพูดคำว่าสถานีกลายเป็นชะนีเฉยเลยกูอะไรวะเนี่ย เอ้ยจะบอกได้ว่าเปลี่ยนขบวนอีกแล้วอ่ะ อ้าวนั่นไงเปลี่ยนขบวนจริงด้วยโอ้เดี๋ยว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 จะทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เออเปลี่ยนสายที่สามแล้วตอนนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่สุดหางเหรอครับทำไมหางยาวจัง ปึ๊บกระโดดไปเออเรียบร้อยทันทันทันมา เออนั่งถูกสายแล้วตอนนี้ไม่ตกขบวนครับเฮ้ยนั่งก่อนอึ๊บ อืมเดี๋ยวหัวโขก รถไฟที่นี่มันต่ำเหลือเกินโอ้ยโอ้โหที่สามสามเฮ้ยนั่ง เฮ้ย ลูกเล่นเริ่มเยอะลูกเริ่มแพรวๆแล้วเริ่มแพรวๆนั่งเออเดี๋ยวหัวโขก มาโอ้โหเปลี่ยนรถไฟมาสามสายแล้วเนี่ยฮะ ถึงหรือยังอะถึงยังยังไม่ถึงเหรอ เฮ้ยปึ๊บขึ้นขึ้นไปวิ่งหรือเปล่าวิ่งหรือเปล่าต้องให้ทันเฮ้ยเดี๋ยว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 ทันหรือเปล่าเนี่ยทันปะเนี่ยทันที่ทันเออโอ้โหไม่ตกรถครับผม อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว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  ต้องวิ่งไปเหรอเฮ้ยต้องวิ่งกลับมาข้างหลังเปลี่ยนสายสี่แล้วโอ้โหรถไฟหลายสายมากตอนนี้ โอ้โหเอาว่ะ จะนั่งไปไหนครับเนี่ยเฮ้ย เออเปลี่ยนรถไฟบ่อยซะเหลือเกินถึงหรือยังเนี่ยถึงหรือยังฮะ โอ้โหเปลี่ยนมาสี่สายแล้วนะฮะ โอเคโอ้ยอะไรอ่ะ หมาป่า โอ้ย หมาป่ามันแดกรถไฟเข้าไปข้างใน อะไรวะเนี่ยทำ ทูอะไรสักอย่าง up up for light อะไรสักอย่างวะ นั่งแล้วกันครับเอ้ยเดี๋ยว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  กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนอะเอากูอยู่ในนั้นโอเครอด <laughs> หาตัวเองไม่เจอเมื่อกี้นี้ โอเค เออมาครับถึงสักที อะไรอ่ะ มันมีหมูเต็มไปหมดเลยข้างล่างอ่ะ เอ้ย โอเคน่าจะถึงสถานีแล้วมั้งเนาะ ถึงแล้วโอเคครับลงจอด นั่งมาตั้งสี่สายมา ปึ๊บลงไปข้างล่างโอ้เพียบเลย อ้าว กูเป็นอะไรอ่ะ เอาเมื่อกี้ตกลงมาฮะ มันตายได้ไงเมื่อกี้นะฮะ ลงไปไม่น่า work เนี่ย work work หรือเปล่าลงไปครับแจบ เอ้ยพวกเขาไม่ไม่ทำอะไรผมนะ โอเค ลุยรัวๆเลยครับเหมือนแบบทุกคนใส่หน้ากากว่ะเฮ้ยแสงไฟเอ้ยเดี๋ยวจะอ้าวเรียบร้อยกูโดนเลยฮะอะไรวะเนี่ย เสียงไก่เต็มไปหมดเลยอ่ะอ๋ออย่าบอกนะว่าต้องเดินตามเงาหรือเปล่า นี่ไง ถ้าเดินตามเงาเราก็รอดครับผมรอก่อนเลยเร็วชุดต่อไปรีบเดินไปดิเพื่อนไม่เดินไปเหรอ อ้าว สรุปเดินไปได้เลยครับไม่ต้องรอ อ๋อแค่ระวังไฟฉายก็พอครับ สวยเลยอุ้ยอุ้ยทำไมหัวมันหันงั้นล่ะครับ เอ้ยนี่อะไรเนี่ยมาแล้วมาแล้วโอเคขึ้นไปฮึบเออฮึบกระโดดขึ้นไปข้างบนโอเคสวย เราขึ้นลงถูกถูกถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะเราต้องลงไปข้างล่างโอ้โหเขามุมอะไรเขามุมดูอะไรกันอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่มันแรงงานทาสโอเคลงมาข้างล่างครับเออ ฮึบน่าจะตกลงไปไม่น่าเป็นไรมั้งเออไม่เป็นไรนอกกิ้งกิ้งได้โอ้ยชุบ ระวังแสง เออเจ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะใครโอ้ยเจ้าอ๋อ ไปตามรถได้มั้งเนี่ยใช่เปล่ารถมาแล้วรถมาแล้วโอเค วิ่งตามรถไปโอเคสวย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 โอเคครับโอ้โห ผ่านฉลุยอุ้ยตูดหมู โอ้โหเห็นชัดแจ๋วเลย ก้นอย่างแน่นบอกเลยครับ โอเคครับมาแต่อะอะไรเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยรอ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 มันโคตรจ้าเฮ้ยชึบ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  ค่อยๆไปค่อยๆไปเออนั่นแหละรอดแล้วครับโอ้ยโหมันจ้าซะเหลือเกินครับแสงเออจะอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะมาแล้วไปแสงมันไปนู่นแล้วโอเคสวยนะครับมาเนียนจัดๆเลย โอเคลงมาล่าง อุ้ย โอ้โหเพียบเลย โอ้โหส่องรัวๆมาตรวจตัวตารัวๆเลยว่ะเฮ้ยลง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 ไปข้างล่างเออเอาเรียบร้อยเข้าตูดอ่ะอาจจะเอาเรียบร้อยตายเลยกู เราน่าจะต้องมาแบบดึงตูดพี่ตัวคนนี้ออกมาก่อนหรือเปล่าครับนี่ไง ออกมานี่ดิเออนั่นแหละสวยงามมากจังหวะนี้แหละครับกูรีบไปเลยครับ ได้แน่นอนเราเอานั่งได้ปะเออเข้าไปในเออรอดแล้วครับผม อ่า สู่ด่านต่อไปอุ้ยเอาว่ะ เรากำลังหลบหนีหรือเปล่าครับ เพื่อจะไปแบบตามหาแสงสว่าง อือ ข้างล่างมีคนส่องไฟด้วย เออลงไปข้างล่างก่อนมา ต้องระวังให้ดีหมาป่าแน่เลยอะ่ะเฮ้ยโอ้พอดีเลยครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยต้องรออย่างนี้เหรอเอ้ยโอเคครับตามเงาไป มันมี มันมีหมูหรือหมาป่าวะเดี๋ยวหมาป่าแน่เลยอะ น่าใช่แหละหมาป่าหมูกุ๊กกูไฟอยู่โอ้ยรีบไปรีบไปรีบไปเออเจอไปเจอเออเจออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยรอไข่รอไข่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วรีบไปเร็วไข่ ไข่ฟองเบลเลอร์เลยวะไข่หาโอ้โหโอ้โหเกือบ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  มาสวยงาม เอ้ยเอาว่ะ แล้วเราก็มาต้องรอไข่ตรงนี้ใช่ไหมนะฮะมันมาแล้ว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 อือ รีบดันไข่ไปเร็วอือมา ลุ้นระทึกลุ้นระทึกเออเอ้ยจึ๊บเข้าไปจึ๊บโอ้ยไม่โดนครับโอ้โถไม่ทันไม่ทัน บอกเลยกูเร็วกว่าสองนี้เลยนะเพื่อนมาครับไข่มาแล้วเออไข่มากูก็รอด เอ๊บ เจอเฮ้ยช่วยหูหูหู อุ้ยอุ้ยมาสวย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  เรียบร้อยโอ้โหผ่านไปได้ด้วยดี โอเคลงล่างต่อ โอ้ยาวๆเลยยาวๆมา อึบอึบอึบโอ้โหรีบตายรีบตายลงเลย เออนี่มันเป็นแบบ เจ้าหนูที่แบบ หลงมาในโอ้โหเดี๋ยว ไข่เพียบ แล้วก็มีมือกระตุกด้วยเมื่อกี้นี้มันมาโหลดมาโหลดภาพไม่เสร็จเหรอเมื่อกี้นี้ฮะ โอ้โหเป็นการแต่งจานนะฮะโอ้โห เวลาเหลือน้อยแล้วครับคุณต้องรีบแต่งจานแล้วครับนี่โอ้โห เป็นโรงงานวางไข่เลยว่ะ อย่างปลานี่ซะด้วย มันไข่แหลกหนาวะนะเพียบเลยอะ หน้าไข่เต็มไปหมดเลย เห็นแล้วหิวเลยอยากกินไข่ต้มขึ้นมาทันที โอ้โห โรงงานนี่เขาจัดแจงแบบอือหือ ดูดิไข่กิ้งมาเลยไข่ไก่ ไข่ไข่ไข่กาหรือเปล่าวะเฮ้ยไข่ไก่ดิเสียงมันไอ้พวกนั้นมันร้องกระตักกระตักเนี่ยเออเจ้ยเสียงแหบกู เออ ไข่ไก่สีขาว มาเอ้ยเจ้ยโอ้โหเอามามา ลงมาโอ้ยลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบลงรัวๆแล้วเราก็ลงตามลูกเจี๊ยบไปสไลเดอร์โอ้โหเอาว่ะ โอ้โหหน้าถูเลยครับอือหือ หนังกูนี่ถลอกหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายมาครับลูกเจี๊ยบทั้งหลาย โอ้โหเล่นกันสนุกเลยเฮ้ยลูกเจี๊ยบแซงกูได้ไงอ่ะ เฮ้ย เราตัวหนักกว่าต้องเร็วกว่าดิเฮ้ยโอ้นี่มันแบบผิดกฎฟิสิกส์ว่ะ เฮ้ยลูกเจี๊ยบชอบเรา เราก็ชอบลูกเจี๊ยบเล่นได้ไหมอ่ะจุกน้อนทั้งหลายจับได้ไหม จับไม่ได้ด้วยโอเค มาพาน้อนมาตรงนี้ดีกว่าครับ มาไงเวทีหรือเปล่าวะตรงนี้เออ โอเคมารวมตัวตรงนี้เร็ว น่าจะเกิดอะไรขึ้นบางอย่างเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ล่ะ มันให้ทำอะไรได้ด้วยดึงลงมาสิ อ๋อ อะไรบางอย่างก็ไม่รู้หรือว่ามันจะเป็นไอ้ timing ว่าเราวิ่งมาแบบนี้ครับแล้วเราก็ทำการดึงครับส่งลูกเจี๊ยบขึ้นไปให้หมดเออได้เลย อ๋อแล้วเราก็มาทางนี้หรือเปล่า ขึ้นไปหรือเราต้องย่อวะ ไม่ได้เหรอเอาทำอะไรอะ ลูกเจี๊ยบโดนปั่นนะตอนนี้โหดร้ายมาก เอาแล้วไงต่อครับแล้วผมทำอะไรได้อะ ตัวนู้นก็เสร็จแล้วตึงตึงเป็นลิฟต์หรือเปล่าครับ มันก็เข้าไปไม่ได้อยู่ดีอะอะไรอะเราเกาะเหรอหรือดึงมาวะอ๋อดึงมาเหรอ ให้ดึงมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปวางไว้ตรงนี้หรือเปล่าเอ้ยอะไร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 ขึ้นมา to to อะไรวะน่ะ the อะไรวะ planet เหรอ ไม่รู้อะอะไรก็ไม่รู้ โอเค ดึงมาก่อน chapter อ๋อ chapter ทูเหรอเนี่ย แสงสว่างคือชีวิต อ๋อ นี่เข้าสู่เชใช่ chap chapter ทูครับ อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าหยุด part นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วค่อยมาต่อกัน part หน้านะฮะ บ๊ายบาย